อ้าว
สวัสดีครับพบกับช่องมาลีฟิชชิ่งเหมือนเดิม วันนี้มาที่หมายใหม่นะครับมาเปิด บ่อใหม่ หมายใหม่หมาย
หมายนี้เป็นไงบ้าง
หมายนี้ก็
ค่อนข้างจะรกนะ
ค่อนข้างจะรก แล้วดู ปลาก็ยังไม่ค่อยเข้านะครับ เพราะว่ามันเป็นหมายใหม่ อ่อยไปแล้ว ไม่รู้ว่าจะได้ตัวหรือเปล่าวันนี้ ติดตามชมกัน
ฝากติดตามด้วยฝากติดตามด้วย
ยาวๆ แล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตาม กด ซับสไครบ์ ให้กับช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับ มาลีฟิชชิ่งครับ ดูกันยาวๆเลยครับ
นะครับบรรยากาศนะครับนี่ครับบรรยากาศหมายรกมากครับ มีแต่ผักโป่งนะครับเพิ่งจะแหวกกันไปเมื่อตะกี้นะครับแต่ไม่ถ่ายตอนรื้อนะครับนี่นะครับรื้อเข้ามา หอบหมาแดกนะครับ นะครับไปครับ
ไม่โป่ง
นี่นะครับผมรกมากบ่อนี้รกนะครับ ไปชมกันครับ จะมีผลงานหรือเปล่า
แต่ถ้าเมื่อกี้ก็ เอาหย่อนลงเมื่อกี้ได้ตัวแน่
อืม
เข้าไปแล้ว
ไม่รู้เมื่อกี้มันก็มาแล้วแหละไผ่พูดพูดมาแล้วแหละแต่นี้เงียบไปแล้ว รอดูกันยาวๆจะมีตัวเปล่า แต่มีตัวแล้วแต่จะกินหรือเปล่าแค่นั้นแหละ เรื่องหนึ่ง หมายนี้ค่อนข้างรกนะครับ อุปสรรคเยอะเหลือเกิน
อ๋อ
มาลุ้นกันยาวๆเลยครับ
ไปเลยไปไปอยู่ตรงนั้น
อืมโดนโดนแล้ว
อะไรขมือบ
อืม
ขมือบขมือบ
ให้ชัวร์นะแต่แค่ แต่แค่ชื่อมือซับนะ
โอ้ ลากไปขึ้นมา
ถ้าเข้าเลยเข้า เดี๋ยวดิ โอ้ยปลาเข้าดีมากเลยครับ
ไปเร็ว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 ปลาแล้วดิ
เอาเลยพอพอปิดเลย
พอปิดปิดรอบอย่าเพิ่งสิ
ปิด
โอ
โอ้ยตะ
โอ้
้
เกียบ
ไม่รอให้ตึง
ตึงตึง
ตะเกียบตะกี้มันไม่ปิดตาล็อกเลย
โอ้
โอ้
รีบเกิน
โอ้
รีบเกิน
ยังไม่ได้ปิดหน้าล็อกเลย
ไปเลยอะ
อยู่อยู่ป่าอยู่
ฟันนี้ฟันฟันให้ตึงนี่ฟันให้ตึง
อยู่ โดน
โดน
เอ้ยโอ้ย เวยโดเล็ก
ไอโด
ไอ้เหี้ยจะล่อหน้ากูซะแล้ว
กูว่า มันผิด มันผิดตั้งแต่กูกระชากแล้ว
โอ้โหเอาสั้นลอย โอ้ไปโจ โอ้
ไม่น้ำกัดเต็มเลย
เอาสั้นลอยเลยครับท่านผู้ชมโอ้โหตัว
โคตรฮาเลย
โคตรฮาครับวิทย์ลอยเลยครับตัวแรก
โอ้ฟอกมาไอ้สัตว์
ป๊อกมา
แม่งนะไปไอ้ช่อน
ป๊อกมาครับ
ปอกเขียวครับ
ตัวนักเขตนะปิดนักเขต
โอ้โหดูกระชากเขาจนปากฉีกเลยดูดิ โอ้โห ปากมันฉีกเลยนะ
เอาซะลอยเลย
สุดยอดครับ คิดเลยดู
เอาเลยไปแล้วนะครับผมไปแล้วครับปลากินแล้วครับผมไปแล้วนะครับ
ปลาหูดด้วยโอ้โห
ไปแล้วนะครับ ไปแล้วลองดูดิปลาอะไร
ไปแล้วครับ
เฮ้ย
อุ้ย
อ้าว เออเฮ้ยไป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 อยู่ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่ปลามันยังไม่ไม่ไม่
ไปอยู่ไปอยู่คนเล็ก
ไปอยู่ไปอยู่วิ่งย้อนน่าจะตัวเล็ก วิ่งวนวิ่งวนวิ่งวน
โอ้แล้วไผ่ขึ้นตัวใหญ่ด้วยนะ
วิ่งวนวิ่งวน
ไผ่ขึ้นใหญ่นะเว้ย
มันตัวเมื่อกี้เปล่าวิ่งส่วนเนี่ย
สวน
โอ้โถ
โอ้
เอ้
โอ้
โห
ย
ยดูสิ
ไปอยู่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 
ไปอยู่ ไปอยู่โอ้
ไปอยู่เอาเอาตามมาเลยตามมา
สาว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 
แม่งเอ็ดเอ้ยไม่ได้ปิดหน้าล็อก
ไปไป ไปไปโอ้ย
ตัวใหญ่ตัวใหญ่เอ็ม
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
เอ็ม
เอาเอาไปไป
เฮ้ยเข็ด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 ทำนี่สิ หน้าล็อกแบบนี้
เร็ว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  วุบใหญ่
โอ้ วะ
นี่เราก็เพิ่มเลย
แม่งเย็ดเอ้ยหน้าล็อกมันไม่ได้ปิด เปิดปี
โอ้โห
ไปแล้ว
ไปแล้วครับผมท่านผู้ชมปลาตัวใหญ่ติดครับ ตัวใหญ่ติดเอ็นกับพันครับโอ้โหปล่อยใหญ่แล้วโอ้โห
เฮ้ยมึงเอาตรงนี้
มีสี่ห้าโลอ่ะ มีสี่ห้าโลอ่ะ
อย่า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 
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
เฮ้ยเฮ้ยอย่าดึงงั้นดึงงั้นมันก็เป็นปมมาดิ
เรียบร้อยเลย เป็นปมเลย
ก็มันเป็นปมอยู่นั่น
ตาอะไรมั้ง
สาวสาว ตัวเล็กมันไปนู่นแล้วสาวเอา
ตาหรอ
เออมันไปนู่น
สาวสาวเฮ้ยเอาไปไปผมเอาไปไปผม
เอาไปเบ็ดมาดิ
เฮ้ยเดี๋ยวแก
ไม่ต้องแกะไม่ต้องแกะ
ไม่ไม่ไม่หลุดอ่ะไม่หลุด
ไม่หลุดมันฝืนแล้วแหละ
โถเนี่ยแม่งเย็ด สั่น
โอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่ง ตอนนี้ยังไม่ว่าง เดี๋ยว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  เดี๋ยว สร้างที่ไหนวะ
เฮ้ยมันจะไปแล้วมันจะไปแล้ว
อืม เอา เอา
เอา
เอา ไปยังเอา
ไปไปดิปล่อย
เอาไป เอาละครับผมมาลุ้นกันครับ อยู่
เดี๋ยว
อยู่ป่ะ
อยู่อยู่อยู่ข้างใน
อยู่ไหนแล้วไปไหนแล้ว
โอ้ไม่ใหญ่เท่าไหร่
เอาขึ้นมาดิ
มาแล้วผม
มาแล้วครับ
มาแล้วครับ
โลกว่าสองโล
ต้องโหล
จำจนตายเลยนะ
ไปหนึ่งตัวครับกว่าจะได้เอ็นพันครับมาดู ไปดูกันต่อครับ
ใครโทรมาวะ
แขก
ลุยตะลุย
ลุยอะ
แล้วที่ชาร์จมาเหรอ
ตัวใหญ่ โอ้ย
เอาละครับไม้หนึ่งครับเมื่อกี้เอ็นพันครับชุลมุนวุ่นวายครับ
เยอะแยะ
เดี๋ยวเว้ยหยุดแล้วเว้ยหยุดแล้วเว้ย เดี๋ยวเดี๋ยว ไปฝั่งที่ฝั่งเล็กก็ได้
โดนแน่เลยเนี่ยเยี่ยมไม่ได้
ที่จะกินคันลับกินนู้น เรียกอยู่ตรงโซนเลยโอ้โหมันนี่มันติดน้ำแล้ว
ไปแล้ว
มันติดน้ำแล้ว
ไปโน่นแล้ว
นี่แล้วนี่แล้วตัวน่าจะเล็กแล้ว ตัวน่าเล็กแล้ว ไม่ใหญ่
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นเทศเร็วเทศเร็ว เอาเลยเอาเอ็นไป
ใครยัง
ไปแล้วยังไม่หยุดแล้ว
โอ้โห โอ้
มันหลักอยู่
ตึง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 
ดิ้นอยู่เนี่ยดิ้นอยู่
โอ้โห ยอดครับ เฮ้ยเอาขึ้นมาดิ
ช่อนไอ้ช่อนช่อนไอ้ช่อนนี
ว้าว นี่่
นี่ต้องใส่อย่างนี้
นี่ นี่ มา นี่แหละที่พวกคุณรออยู่อ่ะ
อืม
อ่ามาครับผม
สิ่งสิ่งที่รอคอย
สิ่งที่เราคอยครับโอ้โหเกือบไม่ติดเลย
ต้องใส่นี้
นี่ครับผม ท่าน
ต้องใส่นี้ไอ้ช่อน
ช่อนมาแล้ว
จำจำจำ
แต้มที่สามครับ แต้มที่สามครับแต้มที่สาม
จำจำจำ
เกะกะ
นี่ครับผมแต้มที่สามครับ
ป่า
เฮ้ย
ตาย
ไอ้นี่ โอ้โหโห ไอตัวที่ลอยเมื่อกี้นะมั้ง
เออ
สวยสวยครับสวยสวย
แดกเรียงคันเลยบอกแล้วแดกเรียงคันหมดแล้ว
เนี่ยมันยึดยึดอยู่ที่เก้าใช่ไหม
อืม
มันอยู่เลย
ซ้ายซ้ายซ้าย
เนี่ยโดนเดี๋ยวก็โดนดิ เดี๋ยวก็วิ่งแล้ว
ดำแบบนี้
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้ยวิ่งดีด้วยวิ่งดีด้วยรอเช็ดคอ ไปแล้วครับท่านผู้ชมตื่นมาสุดเลย ก่อนเลยก่อนเลยก่อนเลย จับผมได้ดิเทศจับผมได้จับเออ จับได้ได้ได้เอ้ยโอ้ โหทำไมวิ่งเบาจังเลย
นี่ไง
อยู่อยู่เอาไปช้อนไปช้อนโอ้โห
ลุดลุด อยู่บ้า
อยู่อยู่อยู่มาทัน
เฮ้ย
เฮ้ย ตะเกียบเป็นเบาไป
เบาไป
โอ้ ยกขึ้นเฉยๆ
เออ
เฮ้ย
ไปโชว์ดู
เกือบไม่ได้แดกครับ
เกือบไม่แดกครับเมื่อกี้มาครับ
เออ
โอเคครับไปดูกันต่อครับ
มาอีกแล้วช้อนมาแล้ว
ช่อนมาแล้วเว้ย เอาจับไปก่อน
ไปเลยไปเลยไปเลยนี่นะครับผมมาอีกหนึ่งครับเกือบไม่ได้กินนะครับหลุด
เล่นเบ็ดเขาเลยกัน
ไปดูกันต่อครับ
เฮ้ย ติดไม้ดิ
ยกดิ
น้อยอะไร
เทียบเหรอ
แค่นี้ ดันไว้
ดันไปดันไป เอาดัน
ไม้
ออกมา
ไม่ออก ติดไม้ล่าง ง่ายอย่างนั้นเลย
ไม้ดัน อยู่ลึกว่า
โอ้ไม้มาอย่างนี้เลย
ช้อนมาแล้วช้อนไอ้ช้อน
ตัวดำๆทั้งนั้นเลย ไอ้แว้นไปแล้ว
เอาละครับนี่เราก็จับได้มาสามสี่ตัวก็ยังเงียบไปนานอยู่นะครับแต่ก็ยังมีตัวเข้าเรื่อยๆนะครับไม่รู้จะกินอีกเมื่อไหร่นะครับ ได้ไปสี่แต้มแล้ว
สี่แต้มสี่แต้มสวยๆ
นี่เป็นเวลาสามโมงแล้วนะครับ หมายนี้ก็ไม่เคยตกหรอกครับไม่เคยไม่ได้อ่อยก่อนมาตกกันสดๆเปิดเสร็จตกเลยครับสับอ่อยตกกันเลยครับ เป็นหมายที่รกมากครับหมายนี้ ก็ยังพอมีผลงานให้ชมครับดูกันต่อเลยครับ แต่ก็แปลกเหมือนหน้าตะเคียนอยู่หน้าเดียวในป่าเนี่ย
เข้าอยู่ตรงนั้นที่เดียว
ที่ที่ไผ่มันขึ้นนู่น หัวนู้นสองทีแล้วนะ แบบลุ้นกันยาวๆนี่ก็สามโมงกว่าแล้ว ห้าโมง
นี่กูเล็กสั่งทำเองเหรอ
ระวังนะ
ตัวเนี่ยหรือว่ามันไปอย่างเงี้ย มันใหญ่จัง
เออ โอ้ย
ได้เป็นสี่ตัว
เอง
ฮะ
หลอกเอง
เออก็ถึงได้ว่า
อืม ลุ้นกันยาวๆ ดูกันต่อ
เล่นเยอะเล่นเยอะ
ยังมีเวลาเย็นๆ
ลองเยี่ยสูตรเดิม ที่ตัวอ้วไข่มันก็ไม่ดำเลย
ไม่ดำเลยเนี่ย
เอาเอา
เอาอีกแล้วนะครับผมโดนแล้วครับผมโดนแล้วนะครับผม
เอา ลอกลาก โอ้ตัวใหญ่ครับ
โดนอีกแล้วครับผม โดนแล้วนะครับ
ใหญ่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 
นี่น่าจะเป็นชโดครับตัวนี้
ตัวเล็กเอาให้ดีนะเอาให้ดีนะ
นี่เป็นชโดตัวนี้ โอ้โห
โอ้
ชโดครับตัวนี้ชโดครับไม้ครับผม
เอาตัวไหนออก
สามโลอัพ
ไอโดไอโดไอโด
ไปดูครับไปดูครับโอ้โหสายเดิม
โด โอ้เร็วเร็วเร็ว ขึ้นมาครับขึ้นมาครับ ลากมาโอ้โห
เอาแล้วครับ มาอีกหนึ่ง
ไปไกลๆไปไกลๆไปตรงนู้น โอ้โหลายปุ๋ยเลยครับ
โอ้โหเฮียติดมุมปากหน่อยเดียวเอง
ติดนิดเดียวเอง
เห็นไหม
จับให้ดีเออ
มาอีกครับผมไปดูไซส์ประมาณสองโลนะครับ มาอีกหนึ่งครับไปดูต่อ
อืม เดี๋ยวทีปลดเลยเอ็มปลดเลย
คิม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 
นู่นนู่น
ปะโถ
อันนี้กินไม่มีภัยไหม
มาถึงมาเอาเลยปิ๊บปิ๊บแค่นั้นแหละมามาแล้วมาแล้วแค่นั้นแหละเอ็นวิ่งเลย
ปิ๊บปิ๊บ
ถ่ายรูปป่ะ
โอ้โหจะเป็นตัวนิดนึง
เกี่ยวเกี่ยวไส้ไง ไส้ปลาทูน่ะ
นี่นะครับผม
ไซส์สวยๆ
แล้วถ่ายตอนจบทีเดียวครับ ไปครับชมกันต่อ
โอ้โธ่ไอ้ลายเฮ้ย
อืม
เออ
คู่คู่คู่มาคู่
มันมาคู่กัน
เฮ้ยมันครบรอบกันแล้วนะ
มันมาคู่
ครบรอบมันไล่ครบรอบแล้วนะ มันกินครบรอบนะฮะ
เออกินครบรอบนี่หว่า
มันไม่ลงไป อืมมีดีดน้ำโชว์ครับโอ้โหแม่งตัวใหญ่ว่ะตัวนี้
สองโล
ใหญ่กับตัวแรกนะ
เออขยับขึ้นไปอีกนิดขยับขึ้นไปหน่อย
ใหญ่ ใหญ่กับตัวแรกหน่อย
ขยับขึ้นไปหน่อยอีกหน่อย ดูกันต่อครับ
กันแล้วนะครับ เดี๋ยวคุณเอ็มนะครับ
ครับตอนนี้ก็ได้มาหมดห้าตัวนะครับก็พอได้ครับช่อนโด ดูต่อครับหมายนี้หมายเปิดใหม่แบบตกกันสดๆไม่ได้อ่อยก่อนนะครับ ยังพอได้งัด แต่ เสียดายไม่ได้ถ่ายตอนรื้อนะครับเหนื่อยกัน
แล้วแล้วดูดูดูเบ็ดกับไอตัวเบ็ดนี่ตัวตะขอนี่
ตะเคียตะเคีย
ใจเย็นใจเย็นได้แป๊บนึง
เฮ้ย โอ
โอ้
อะไรตะเคียโอ้โหวืดเลยครับทีนี้วืด กินสองทีติดเลยครับใกล้ๆกันครับเอาไหมครับดูกันต่อ
อะไรวะเกต
อะไรวะ
ขอหาย
วืด
ฮะ
ผมบอกผมบอกแล้วว่ามันไอโดเอาไม่อยู่
โอ้ยโดแน่มึงไอ้เหี้ยกูไม่ตอกเลยโดใหญ่ด้วย
ไอโด อัน ขาดนะครับ
นั่นน่ะ
เพราะว่าอันนี้กินสายพี อี แปดสิบปอนด์ขาดนะครับไม่ได้ใช้สายสลิงครับ โอเคครับไปดูกันต่อยาวๆครับ
แต่อย่างนั้นตัวใหญ่
ที่แปดสิบปอนด์ขาดอ่ะ
ตัวใหญ่ไอ้โดใหญ่นี่เข้ารุ่น
สรุป ผลงานวันนี้นะครับ ห้าตัว
อ่า
ไอโดสาม
นี่ครับผลงาน
ช่อนสอง ฝากกดติดตามเลยนะครับช่องเล็กๆช่องนี้ถ้าชอบผลงาน อาทิตย์หน้าเราจะไปทางไหนก็ ติดตามนะครับ วันนี้ก็ ผลงานมีอยู่แค่นี้ครับ
กินกี่ทีวันนี้
กินหกทีได้ห้าตัว
ก็ถือว่าผ่าน
ครับ
นะครับบรรยากาศก่อนกลับบ้านนะครับนี่ครับยามเย็นทีมงาน
โอ้
ผมและทีมงานกำลังจะกลับบ้านกันนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าว่าเราจะไปที่ไหน หรือจะมาทำที่เก่า จะมีผลงานไหมถ้าชอบสไตล์เหยื่อสด ช่วยกดติดตามกด subscribe ให้กำลังใจช่องเล็กช่องนี้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ มันไม่
กินตั้งแต่เมื่อไหร่